อ่าความปลอดภัยตรงนี้ครับให้กับลูกค้าที่เข้ามากินซุปครับเขาก็จะสั่งผัก
หนึ่งมันเป็นปัญหาเลยแหละของเกษตรกรคือทุกคนก็สามารถทำการเกษตรได้จะทำแบบว่าได้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนั้นส่วนสำคัญก็คือในเรื่องของการตลาดเลยเพราะบางทีเราทำเกษตรแล้วผลผลิตออกมาเนี่ยหนึ่งมันไม่มีตลาดรองรับแต่ความคิดของพี่โซฟีก็คืออย่างน้อยอ่ะเราสามารถที่ผลผลิตของเราอ่ะมีที่รองรับแน่นอนชัดเจนก็คือเราต้องหาตลาดก่อนแล้วต้องเมื่อต้องตลาดต้องการผักชนิดไหนเราก็สามารถที่จะมาปลูกตามความต้องการเพื่อที่ผลผลิตของเราก็สามารถที่จะออกวางจำหน่ายได้อย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างอย่างล่าสุดนะครับทางเราก็ได้มีโอกาสไปพบกับอ่านายกเทศบาลนครยะลาครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็มีนโยบายที่ดีมากครับก็คือเป็นนโยบายของผักปลอดภัยของโรงเรียนเทศบาลในเครือครับ
ค่ะ อืม
ก็ปัจจุบันนี้ก็คือเราดีลกับทางเทศบาลห้าครับก็เอาผักปลอดภัยของเราเนี่ยครับอย่างกวางตุ้งตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะส่งส่งที่เทศบาลห้าครับ
อืม ค่ะ อ่า
ก็เอาเป็นเมนูอ่าทำเป็นเมนูให้น้องๆได้ทาน
อืม
ครับก็เป็นโรงแรก
ค่ะ
โรงแรกที่ที่นำผักปลอดภัยคือเดิมทีอ่าโรงเรียนในในเครือเทศบาลเนี่ยจะซื้อผักจากตลาด
อืม
ซึ่งผักตลาดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากราชบุรี
ค่ะ
ครับจากดูจาก research ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากราชบุรีแล้วก็ทำให้สารเคมีที่อยู่ในผักอะครับ
มันมันมีอยู่แล้วใช่
มันมีมาก ครับมีมากทีนี้ทางนายกอ่าเทศมนตรีเทศบาลนครยะลาเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ครับเพื่อจะพัฒนาพี่น้องชาวยะลาเขาก็เลยอ่าดีลกับทางฟาร์มแล้วก็ทางสมาพันธ์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็นี้ก็คือว่าตอบโจทย์เลยอย่างน้อยก็คือว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะแบบรับประทานบริโภคผักที่แบบปลอดสารพิษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นผักแบบอินทรีย์ด้วยที่สำคัญเราก็ช่วยกันน้องๆก็สุขภาพดีแล้วก็รวมไปถึง่เกษตรกรในพื้นที่ของเราก็มีรายได้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช ใช่ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวจะให้พี่โซฟีนะคะได้เก็บผักแล้วก็อย่างที่บอกว่าการเก็บผักของที่เนี่ยผักจะแบบทั้งสะอาดแน่นอนเพราะพอเราตัดออกมาปุ๊บเราก็จะมาใส่ในรถเข็นคันนี้แล้วพอเราได้เรียบร้อยเราก็เอาไปล้าง
ใช่ครับ ไปร้านแล้วก็ packaging เลยครับ
เรียบร้อยเลย
จริงๆจริงๆผักของเราอะครับก็คือเราจะเก็บช่วงช่วงเช้า
ค่ะ
นะครับช่วงเช้าประมาณสักหกโมง
อืม
ครับหกโมงเราเก็บแล้วเพื่อความสดของผักใช่ครับแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าเลย
มันจะได้สดด้วย ค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ที่นี่ผักของเราไม่ใช่เคมีมันจะกรอบเลยครับ อันนี้ถ้าเป็นปุ๋ยอื่นมันไม่โตเท่านี้ครับ อ่ะเราได้ประมาณนี้แล้วก็คัดเลยคัดเสร็จเนี่ย ครับ
แล้วก็ตัดส่วนที่มันไม่ต้องการออกเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับแล้วก็มาคอยล้าง
ค่ะ อืม
ล้างให้เขาสะอาดครับ ประมาณสามต้น
ค่ะ
สามต้นสี่ต้นครับ พอสะอาดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ในถุงตัวนี้เป็นถุง
อ๋อนี่คือเราไม่ต้องพักให้ให้น้ำมันแบบสะเด็ดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันจะเน่าไหม
อ่าไม่เน่าครับ
อันนี้คือถุงหายใจได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับถุงหายใจได้ครับ
นี่จะให้ดูลักษณะถุงก่อน คือมันจะแบบนิ่มๆ ถ้าถ้ากล้องเราสัมผัสได้นะ
ใช่ครับ
มันจะไม่ มันจะแตกต่างกับถุงทั่วไปอ่ะ ถ้าถุงทั่วไปมันจะแบบแข็งแล้วก็มันจะแบบแววๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เนี่ยเนื้อสัมผัสมันจะนิ่ม
ตัวนี้ก็คือช่วย ยืดอายุของผักครับให้เชลฟ์ไลฟ์เขานานขึ้นคือให้อายุเขาเนี่ยกว่าเขาจะเหลืองหรือว่ากว่าเขาจะเหี่ยวอะครับได้นานขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เราใช้ถุงธรรมดาครับพอมาใช้ถุงตัวเนี้ยมันยืดได้ประมาณสองอาทิตย์
อืม แล้วถ้าพูดถึงต้นทุนถุงอะค่ะ
ครับ
มันแตกต่างกันไหม
ต่างกันประมาณห้าสิบตังค์ครับ
อ๋อ ต่างกันแค่ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ว่าต่างกันเยอะเลยแต่อย่างน้อยอะคือผลผลิตของผักเราเนี่ยมันสามารถที่มันจะต่ออายุได้
ไม่ได้มาก ใช่ครับ ใช่
นานมากจากถ้าเกิดว่าเราใช้ถุงธรรมดาเนี่ยอาจจะสักอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ครับ
แต่เนี่ยมันได้ยาวไปสองอาทิตย์กว่าๆได้เลย
ใช่ใช่ครับ
คือผักก็ยังกรอบสดอยู่ตลอด
ใช่
เหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่ รับประทานแบบทีละนิดทีละนิดแล้วก็สามารถที่เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็กลับมารับประทานใหม่ก็ยังกรอบสดอยู่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นี่อันนี้ อันนี้ก็คือเป็น packing เมื่อเรารับประทานเสร็จแล้วเราก็
ครับ
ผูกยางกลับเหมือนเดิม
อ่าอันนี้แล้วก็รัดตัวนี้เลยครับ
โอเค อ่าเรียบร้อย
ก็กลายเป็นหน้าตาอย่างนี้
นี่
อันนี้ก็ส่งลูกค้าได้เลย
อ่า อันนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
สนใจผักอินทรีย์ ผักเกษตรที่ แปลงของแบร์โซฟีได้ที่ไหนคะ
ก็จริงๆเราผ่านเพจ Facebook ครับหรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ครับ
ค่ะ
อ่าศูนย์เก้าสี่ครับแปดศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์สี่ครับ
เบอร์
คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน แต่ปัจจัยที่ยังยืนหนึ่งในหัวใจในภาคการเกษตรไทยก็คือ สภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อคุณภาพและปริมาณของผลผลิต แต่การทำการเกษตรอัจฉริยะโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้นั้น ก็ถือว่าเป็นวิธีการทางเกษตรที่ทันยุคทันสมัย รวดเร็ว แต่ยังคงคุณค่าและมาตรฐานของผลผลิตของเกษตรกรไทยให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่โซฟีแล้วก็รวมไปถึงทางสำนักงานเกษตรของอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ที่ได้มาให้คุณผู้ชมค่ะได้ดูแง่คิดการทำเกษตรที่แบบว่าใครก็สามารถทำได้ถ้าเกิดว่ามีใจรักในเรื่องของการเกษตรค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ค่ะ อยากจะให้พี่โซฟีค่ะได้ให้แง่คิดในเรื่องของการทำการเกษตรค่ะ
ครับก็จริงๆเกษตรดูเหมือนยากครับแต่ว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็มีความอดทนครับเราก็สามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้ครับ
ค่ะ อย่างที่พี่ส้นบอกแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเกษตรนะคะ ไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักค่ะ แต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องนะคะ กับเกษตรกรกับพี่ซ่อนในรายการเกษตรทำกินค่ะ วันนี้ค่ะพี่ซ่อนต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ครั้งต่อไปนั้นค่ะพี่ซ่อนจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเรียนรู้เรื่องราวเกษตรที่ไหนพื้นที่ไหนกับเกษตรกรท่านใดค่ะ ต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ